เหมือนคนไม่ได้นอนมาสองสามวันนะคะ
อ่าแล้วก็ผิวแห้ง
ค่ะนี่รอยลึกมากค่ะ ไปที่อื่นคือเขาจะถามนู่นถามนี้เหมือนอันนี้ตอบโจทย์กว่าค่ะ
ตอนแรกรอยแบบแห้งแล้วก็รอยกรีดลึกเนาะตรงที่เป็นยับยนตีนกาหน้าผาก
ค่ะ ชอบที่สุดคือจะเป็นหน้าผากกับใต้ตาค่ะ จะรอยย่นหายไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ใต้ตาตอนแรกโบลึก
โหลึกตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
หลังทำนี่ผิวเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ผิวฉ่ำอิ่มน้ำขึ้นเหมือนได้ใครที่กำลังมองหาโบท็อกซ์ฟิลเลอร์สวยแบบธรรมชาติลองมาดูได้เลยนะคะ สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อันนี้หลังจากที่เราทำยกกระชับโบท็อกซ์ฟิลเลอร์บนหน้าแต่บริเวณใต้ตาแล้วก็มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนิดหน่อยไปประมาณเกือบเดือนเป็นยังไงบ้างคะน้องไข่หวานประทับใจตรงไหนบ้าง
ดีขึ้นเยอะค่ะ หน้าผากก็จะเป็นรอยย่นหายไปหมดช่วงใต้ตารอยร่องลึกจะไม่มีแล้วค่ะ
หลังทำนี่ผิวเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ผิวฉ่ำอิ่มน้ำขึ้นเหมือนได้นอน
ตอนแรกรอยแบบแห้งแล้วก็รอยกรีดลึกเนาะตรงที่เป็นยับยนตีนกาหน้าผากตอนนี้คือยักคิ้วก็คือตึงเลยเนาะหน้าผากแบบกลมใสขึ้น
ค่ะ ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ไอ้น้องไข่หวานมาทำที่นี่มากี่ปีแล้วนะคะ
น่าจะประมาณสี่ปีแล้วไหม
สี่ปีอ่ะแล้วทำไมถึงยังแบบมาซ้ำที่นี่เรื่อยๆค่ะ
อืมเหมือนอันนี้ตอบโจทย์กว่าค่ะ
ตอบโจทย์กว่าคือทำเราได้ผลดีกว่าใช่ไหมคะเรื่องความสะอาดเรื่องขั้นตอนเทคนิคต่าง
ค่ะ ทำแล้วได้ แล้วก็จากเหนียงจะเป็นบานๆเมื่อก่อนค่ะ
ๆเออตอนแรกที่แบบ
จะย้อยค่ะ
อ่ะที่ย้วยตอนนี้ก็ตึงขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังไม่แบบจริงๆหนึ่งถึงสามเดือนก็จะตึงขึ้นอีกนะคะก็จะกระชับขึ้นอีกอันนี้ก็ดีขึ้นรูปหน้าสวยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทำ double lifting ไป
ชอบที่สุดคือบริเวณนี้
หน้าผากกลมสวยเลยเนาะตอนนี้มีโหงวเฮ้งดีแล้ว
ค่ะ <laughs> ตอนนี้กลมสวยค่ะ
<laughs> แล้วก็ใต้ตาก็ยิ้มธรรมชาติไม่ไม่มีก้อนแต่ว่าแบบเต็ม
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าชอบตัวไหนสุดคะ double lifting filler แล้วก็โบท็อก
ได้ไปเป็นฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์ค่ะ
โบท็อก
ใครที่กำลังมองหาโบท็อกซ์ฟิลเลอร์สวยแบบธรรมชาติลองมาดูได้เลยนะคะ สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ